เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่ยอมก็คือ ทนายอนันตชัย มาดูข่าวถัดไปฮะ พอแกทราบว่าคุณปารีณาจะไม่ใช่จะละก็คือไปดำเนินคดีกับแกทั้งอาญาแล้วก็จะไปฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายล้านหนึ่ง ทนายอนันตชัยก็บอกว่า นรกมีจริง ทนายอนันตชัยของขึ้นคนอย่างเอ๋ต้องเจอผม นะฮะ คนอย่างเอ๋ต้องเจอผม ผมทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าท่านสสปารีณาไกรคุปต์จังหวัดราชบุรีได้แจ้งความดำเนินคดีกับผม แล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับน้องก้อยหรือว่าท่านนายกสมาคมเลย ดำเนินคดีกับผมคนเดียวก็พอ และถ้าจะดำเนินคดีอาญากับผมไปฟ้องศาลเลยครับเร็วดี อย่าไปแจ้งความเลยมันช้ามากเสียเวลาครับ และหากจะเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านน้อยไปเรียกสักร้อยล้านน่าจะคุ้มกว่านะครับโอ้โหนะฮะก็ต้องบอกว่า สวนกลับเต็มที่เหมือนกัน ผมอยากจะบอกว่าท่านสสปารีณาผู้ทรงเกียรติเป็นผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทยเป็นบุคคลสาธารณะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ในเมื่อท่านวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าเป็นออทิสติกซึ่งเป็นคนพิการเหมือนเป็นการดูหมิ่นดูแคลนคนพิการซึ่งผมถือว่าไม่เหมาะสมผมซึ่งมีลูกเป็นออทิสติกก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ท่านได้เช่นกันเพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะและเป็นสสผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทยผมในฐานะประชาชนจึงมีสิทธิ์ตรวจสอบทั้งการกระทำและคำพูดของท่านในเมื่อผมเห็นว่าคำพูดของท่านไม่เหมาะสมเพราะท่านไม่ใช่ดาราแม่ค้าตลาดสดหรือประชาชนธรรมดาธรรมดาวงเล็บ และสามารถร่วมกับประชาชนจำนวน สองหมื่น คนลงชื่อถอดถอนท่านได้เช่นเดียวกันหรือจะให้ผมล่ารายชื่อถอดถอนท่าน ขออภัยครับมีแฟนมีแฟนคลับบอกมาว่าเป็นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าหมื่น รายชื่อปี ห้าสิบ ส่วนปี หกสิบ ไม่มีแล้วผมเข้าใจผิดน่าเสียดายจริงๆผมต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบพระคุณครับอย่างท่านสสเอปารีณาต้องเจอผมจะได้รู้ว่านรกมีจริงแล้วเจอกันที่ศาลและหากเจอผมบนศาลช่วยตอบคำถามค้านให้รู้เรื่องด้วยนะครับศาลจะได้บันทึกให้ถูกต้องแล้วเจอกัน นี่ฮะ ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกันเพราะฉะนั้น จริงๆเรื่องมันแค่นี้นะครับ ผมถึงบอกไงนายกออกมาตรการขอให้ประชาชนอยู่บ้าน ประชาชนเขาก็ถามกับคุณก้อยก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ถามกลับว่า ถ้าอยู่บ้านจะให้เขาเอารายได้จากไหน ซึ่งมันก็เป็นคำถามในลักษณะที่คงจะ ต้องการเรียกร้องถามหามาตรการของรัฐบาลว่าจะเยียวยากันยังไงนั่นแหละ แค่นั้นแหละ โอ้โหนะ อ่ะเดี๋ยวก็รอติดตามดูกันต่อไปแล้วกันทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือขยี้ข่าวเด่นกับผมยุคลวิเศษสังแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ